สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ยี่สิบนะครับผม ยี่สิบ มกรานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเดตนะครับ อัปเดตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำกันไว้นะครับ เมื่อช่วงประมาณ สาม เดือนก่อนนะครับ ก็รวมวันนี้ก็ประมาณ สาม เดือนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการอัปเดตกันนะครับ ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมทำจากน้ำฝนนั้นจะเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็ จะได้ผลไหมนะครับ ว่าจะมีเชื้อจุลินทรีย์ใน น้ำฝนไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมทุกคนนะไป นี่ครับผมทุกคนครับ ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับทำจากน้ำฝนนะครับ นี่ครับหน้าตาจะประมาณนี้นะฮะนี่ฮะ เนี่ยจะได้โทนสีประมาณนี้นะครับ ช่วงเวลาประมาณ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหลังทำนะครับ ก็สีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ประมาณสามเดือนกว่าๆก็สีนี้เลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ฮะ แต่ขวดนี้นะครับจะสีแดงกว่าเพื่อนนะครับ ส่วนขวดอื่นๆก็ออกสีไม่ค่อยแดงนะครับ เป็นสีแบบขุ่นๆนะครับ แดงแดงแดงอ่อนๆนะครับนี่สี่ขวดนี้นะครับ แดงอ่อนๆนะครับ ส่วนขวดนี้จะแดงจะแดงกว่าเพื่อน เดี๋ยวผมอ่ะจะเอาขวดนี้นะครับ ไป เป็นหัวเชื้อในการ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ว่า เราจะ หาหัวเชื้อตัวนี้ฮะไปทำไปขยายได้ไหมแล้วจะมีการ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงเข้มไหมนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนี้ผมจะทำการผสม ไข่ ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะฮะทุกคนฮะเดี๋ยวเราจะลองสูตรนี้กันดูนะครับ ว่าจะสีแดงเข้มไหมนะครับ เพราะว่าไข่กับน้ำฝนก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยแดงนะครับ นี่ฮะทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ไป อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะนำสีขวดที่ไม่แดงนะครับ ไป เทในท่อน้ำนะครับ เพื่อว่า จะให้จุลินทรีย์ในสีขวดนี้นะครับ ไปช่วย กำจัด กำจัดเขาเรียกว่าแก๊สไข่เน่านะครับ ในท่อระบายน้ำนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตรงนี้นะครับ ใส่ไปในท่อระบายน้ำเลยนะครับ แล้วก็อีกขวดขวดตรงนู้นเดี๋ยวผมจะ เอาไปขยายหัวเชื้อครับทุกคนครับไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ครับผมทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมาขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับเอ่อ ก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ ก็เป็นไข่ไก่ดำภูพานนะครับ ที่ผมได้เอามาจากบ้านนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอามาทำเลยนะครับ เพราะฟองไม่เล็ก เพราะผมจะขยายแค่สองขวดเองนะครับ น้ำในนี้ก็จะเป็นน้ำฝนที่ผมกองไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีแค่สองขวดนะครับ เป็นน้ำฝนทั้งสองขวดเลยนะครับ ไม่ใช้น้ำประปานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา แบ่งน้ำนะครับ เป็น เอาน้ำออกหนึ่งส่วนสี่นะครับผมนี่ฮะหนึ่งส่วนสี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูขั้นตอนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ ตีไข่กันฮะ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูนะครับว่าหน้าตาไข่ไก่ดำจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โทนสีก็จะออกสีเหลืองๆนะฮะ เหลืองๆแล้วก็ เหลืองๆส้มๆครับผมทุกคนฮะดูครับ ดูความแบบ ดูความเป็นเขาเรียกว่าประโยชน์นะฮะดูฮะแบบ สุดยอดเลยฮะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นไข่ไก่ดำภูพานนะครับ ประโยชน์เยอะครับ ลองไปเสิร์ชหาข้อมูลใน Google ได้เลยนะครับ หลังจากตีไข่ไก่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลานะครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาอะไรก็ได้นะครับ ที่ทุกคนมีตามบ้านนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำปลาแพงนะครับผมนี่ฮะหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นผงนัวนะครับ ผงชูรสนะครับ ใส่ไปเลยครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็จะมาตีให้เข้ากันนะครับ นี่ครับผมทุกคนนี่ฮะ หลังจากทั้งสามอย่างเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูอัตราน้ำกันนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะเอาน้ำออกจากขวดนะครับผมหนึ่งส่วนสี่นะครับ เอาออกแค่หนึ่งส่วนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมหนึ่งส่วนสี่นะครับ ขวดที่สองนะครับ โอเคครับผมได้แล้วครับหนึ่งส่วนสี่ทั้งสองขวดเลยนะครับ แล้วเราก็จะใส่ หัวเชื้อที่เราทำไว้นะครับนี่ฮะเป็นไข่ไก่ที่ผสมสามอย่างนะครับ ลงไปเพียง หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อเป็นอาหารของหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับทุกคนนะฮะ แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ห้ามใส่เยอะนะครับ ค่อยๆใส่นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ย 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 สองรอบแล้วก็รอบที่สามแล้วก็ทำไม่ได้ใช่ไหม อันที่สามมันทำไม่ได้ใช่ไหมอาอาพี่อาพี่ขอทำไม่ได้ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พี่ต้องว่า
ปิดฝานะครับ แล้วก็พลิกไปพลิกมานะครับ พลิกแรงนะครับ เดี๋ยวจะเป็นฟองนะครับเบาๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราทำไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ก่อนใส่ก็พลิกไปพลิกมาสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ทั่วถึงนะฮะ ขวดนี้ก็เป็นขวดที่สวยที่สุดที่ผมทำมานะครับ ก็เอาตัวนี้ฮะเป็นหัวเชื้อเลย ถามว่ากลิ่นเหม็นไหมนะครับสามเดือนไม่เหม็นนะครับทุกคนกลิ่นแบบอืม คือไม่เหม็นนะครับเหมือน ถ้าเป็นนมก็คล้ายๆนมเปรี้ยวนะครับ แรกผมก็นึกว่ากลิ่นจะฉุนเหมือนเน่าเหม็นเน่าอะไรไม่ใช่นะครับทุกคน กลิ่นไม่เหม็นนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้พี่วาลองชิมดูนะครับ
ไม่กิน
นะผมทุกคนฮะแล้วก็พลิกไปพลิกมานะครับ
กินมันเหมือนยาคูล
เนี่ยขวดที่สองพลิกไปพลิกมานะครับทุกคน
อืม จากรู้ว่าไม่ใช่อะไร ไม่ดูอะไรไม่ดูกันด้วย ยังไม่มาภาคสอง ภาคสองมาแล้วนี่ แล้วมาภาคสามเนี่ย
นี่ฮะเดี๋ยวเรามาติดตามผลนะครับส่วนขวดนี้เดี๋ยวผมจะเอา น้ำที่เหลือใส่ลงไปนะครับทุกคนแล้วก็เติมไข่เข้าไปนะฮะเลี้ยงเลี้ยงเขาต่อนะครับ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับห้ามใส่เยอะกว่านี้นะครับ ใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะ ก็พลิกไปพลิกมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเอาไปตากแดดกันนะครับทุกคน นี่ครับผมเอามาวางนี่นะคนเอาให้แดดแสงแดดส่องถึงนะครับ ช่วงเช้าถึงเย็นเลยครับตรงนี้ก็ รับแสงแดดตลอดเวลาเลยนะครับ ครับผมอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการอัปเดตอีกทีนะครับว่าหลังจากหนึ่งเดือนผ่านไปแล้ว สีของจุลินทรีย์ที่เราขยายเชื้อนะครับว่า จะเป็นสียังไงนะครับว่าจะแดงเข้มไหมนะครับผมเดี๋ยวทุกคนฝากติดตามนะครับช่องนี้นะครับผม VARUN-TH VLOG นะฮะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ